รัสเซล โครว์พูดขอบคุณนายก พร้อมข้อแนะนำที่ไทยควรมี จากที่ทราบว่ารัสเซล โครว์พระเอกออสการ์จากหนัง Gladiator ได้เดินทางมาถ่ายทำภาพยนตร์ที่ประเทศไทย และได้เดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆมากมาย มีภาพถ่ายที่ได้รับความฮือฮาอย่างมากอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีวัฒนธรรม เป็นตัวแทนพูดคุยกับรัสเซล โครว์มอบของขวัญและช่อดอกไม้ เพื่อแสดงความต้อนรับและขอบคุณที่ชื่นชมประเทศไทย คนไทยและโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์รวมทั้งยังเผยแพร่การท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ระหว่างถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทย รัสเซล โครว์ขอบคุณนายกที่มอบของที่ระลึก พร้อมชื่นชมเมืองไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะลักษณะนิสัยน้ำใจของคนไทยทำให้เวลาที่เดินทางไปไหนรู้สึกดีอยู่เสมอ และรู้สึกประทับใจสถานที่ที่เดินทางไปท่องเที่ยว และเสนอข้อคิดเห็นจากการท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ โดยแนะนำว่าให้เพิ่มป้ายบอกทางภาษาอังกฤษในพื้นที่ให้มากขึ้น โดยเฉพาะสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รับความสะดวก และยังสอบถามรายละเอียดวัฒนธรรมไทย ภาษาไทย เช่นคำว่าขอบคุณมากกับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ